ได้มาแล้ว Razer Viper V3 Pro นี่เมาส์เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับผมว่ามันจะแตกต่างไงกับเมาส์เก่า แต่ถามว่าน่าซื้อไหมเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเมาส์จริงๆ ก็แค่จับผมเมาส์นี่เนี่ยมันเอาไว้สำหรับเล่นเกม Valorant พวกนี้นะครับผมเกมยิงนะเอาไว้แบบระดับโปรนะคุณผู้ชมสำหรับคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยซื้อไหมซื้อก็ได้ครับ จะได้ไม่มีข้ออ้างว่าเมาส์กากและนี่ก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับคนเอาละฮะโหดูดิตัวเมาส์จะเป็น wireless เสียบสายก็ได้นะครับผมปุ่ม power เปิดปิดถ้ากดค้างจะเป็นการเปิดปิดนะครับแต่ถ้ากดทีเดียวเนี่ยจะเป็นการปรับ DPI เนาะนี่เป็นการเปลี่ยนความเร็วเมาส์นะครับทุกคนกดอีกทีปุ๊บ1,600กดอีกที800ไม่ติด800ทีนี้ซอฟต์แวร์เมาส์จะอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็นี่นะครับแบตเต็มร้อยแล้วเพราะว่าผมชาร์จแบตเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการใช้โหมด wireless เนาะซึ่งมันรองรับ 4K 8K นะครับแล้วก็1000เฮิร์ตก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเสียบ dongle ธรรมดาพอนะใช้โหมด wireless นะครับนี่แค่นี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับใช้งานได้แล้วทุกคนโอเคครับด้วยเรื่องของตัวเมาส์นะครับเวลาเสียบครั้งแรกคอมนะครับมันจะทำการลงโปรแกรมให้อัตโนมัติเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็เราจะไปที่หน้าลิงก์เกมนะครับตรงนี้จะมีให้เลือกได้ว่าเวลาเล่นเกมจะใช้โปรไฟล์ไหน อันนี้ผมชอบมากเลยครับตอนนี้ผมมี2โปรไฟล์นะครับคือโปรไฟล์แบบธรรมดาเลยนะเล่นเกมทั่วไปหรือว่าใช้คอมก็จะใช้โปรไฟล์นี้และถ้าสลับมาเป็นโปรไฟล์ Valorant เนี่ยมันก็คือโปรไฟล์ที่เอาไว้เปิด 4K polling rate นั่นเองนะเพราะว่าผมใช้ 4K ซึ่งถ้าเราแบบว่าเวลาเราเล่นเกมอื่นนะเช่น Minecraft เนี่ยโปรไฟล์มันจะเด้งไปเป็นโปรไฟล์แบบนี้นะครับก็คือ1000เฮิร์ตแต่ถ้าเราเข้า Valorant แล้วเรากดที่จอ Valorant นะครับมันจะเด้งไปเป็น 4,000 เฮิร์ตนะครับซึ่งการทำเนี่ยโคตรชอบเลยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นตรง Valorant ไหมกดที่ Valorant ปุ๊บแล้วก็เลือกโปรไฟล์เป็น Valorant ฮะแค่นี้ครับส่วนเกมอื่นๆเนี่ยเราก็แค่เลือกโปรไฟล์เป็น default default ฮะ default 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 แล้วก็ตั้งโปรไฟล์เป็น default ไว้เนาะพอเราเข้า Valorant เนี่ยมันจะเป็น Valorant ให้อัตโนมัติเลยโคตรสบายโคตรดีมีแบรนด์ไหนทำได้อีกไหม polling rate มันมีถึง 8,000 แต่ผมจะใช้แค่ 4,000 นะสำหรับ Valorant แล้วก็ low power mode ตรงนี้นะฮะลดให้มันเหลือ 5 เพราะว่าผมเนี่ยต้องการแบบว่าแบตเหลือ 10%เนี่ยผมก็ต้องการให้มันแบบว่าใช้ได้เต็มที่เลยไม่ต้องมาลงมา low อะไรทั้งนั้นต้องการให้เต็มจนกว่าแบตจะหมดแบตหมดเสียบสายก็ค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อความคมที่สุดอย่างอื่นก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับทุกคนนี่ Hyper Shift อะไรผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับผมไม่รู้เรื่องแล้วก็ตรงนี้ครับ dongle นี่ dongle ทุกคนเห็นไหมโคตรเจ๋งนี่ตรงนี้ครับถ้าแบตเต็มร้อยก็จะเป็นเขียวเนาะถ้าแบตลดลงก็จะลดลงประมาณนี้ <coughs> ทีนี้ถามว่ามันยิงต่างจากเมาส์เก่าเราหรือเปล่า ผมก็ขอบอกเลยนะครับว่าไอ้เจ้าเมาส์ F1 Mobile ตัวนี้เนี่ยเล่นเหมือนเดิมครับซื้อมาแล้วก็เล่นเหมือนเดิมเพราะว่าการยิงคมๆการใจเย็นๆนะครับมันอยู่ที่คนเล่นอยู่ที่คนเล่นนะครับทุกคนมันไม่ได้อยู่ที่เมาส์อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันก็เป็นเซ็นเซอร์โหดนะทุกคนนะอย่าง F1 Mobile เนี่ยที่ใช้มาตั้งนานจะเป็นเซ็นเซอร์ PixArt 3395 ซึ่งมันก็ดีแล้วไม่มีอะไรแบบแย่แล้วอ่ะคือมันแบบสะบัดยังไงก็ไม่มีทางหลอดนะครับผมส่วนตัว Razer Viper V3 Pro นะครับผมก็จะเป็นโฟกัส Pro Optical Switch Gen 2 และถ้าถามว่าเอ้ามันเหมือนกันจังหวะยิงเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ได้ต่างอะไรเลยนะถามว่าทำไม pro player ต้องใช้คืออย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นนักแข่งเขาต้องการทำ performance ให้ดีที่สุดไม่อยากให้มีข้อพลาดคุณลองคิดดูสิจะซื้อเมาส์ 1,000 บาทตัวนี้หรือคุณจะซื้อเมาส์ 5,000 บาท แต่ผมได้มาแค่ 3,000 นะเพราะว่าไม่มีประกันไทยไงมันเป็นประกันนอกมันก็เลยแค่3,600คุณจะซื้อเมาส์ตัวไหนระหว่าง 1,000 กับ 3,000 ก็แล้วแต่ครับผมมันก็แล้วแต่เขาเลย แต่เขามีอาชีพไงเดิมพันไงจะมาใช้เมาส์อันนี้ทำไมนี่เมื่อรายได้เขาต่อเดือนมันก็เกินหมื่นอยู่แล้วอะใช่ไหมถ้าเกินหมื่นคุณก็แค่จัดตัวที่มันดีที่สุดเอาให้มันดีที่สุดไปก่อนทีเนี้ยฝีมือเราก็ไปซ้อมไปแผนการเล่นกับเพื่อนอะไรก็ต่างๆซ้อมไปครับผมแค่นี้ครับและถ้าถามว่าถ้าอยากขึ้น rank ใน Valorant เนี่ยต้องซื้ออะไรอย่างผม ก็ใช้แผ่นรองเมาส์มาทั้ง 3 ตัวเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น Aqua Control 2 Razer Gear Gaming ตัวดาวเสาร์หรือว่าเป็น Artisan Zero X Soft คือมันไม่ได้ต่างกันคนมันอยู่ที่คนจะอยู่ด้วยขอแค่มันมีคุณภาพ ซึ่งไอเนี่ยคุณภาพสูงถ้าแข่งก็ใช้แล้ว Aqua Control 2 ผมก็เคยเห็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีใครใช้แล้วแต่มันก็ยังใช้ได้ผมชอบอยู่สัมผัสอะมันชอบมากซึ่งมันอยู่ที่คนเล่นเพราะฉะนั้นอะถ้าเราอยากยิงคมๆจริงๆอะเราต้องฝึกเยอะด้วยเพราะผมก็ลองแล้วผมก็ยิงไม่คมทีเนี้ยแต่ถ้าอยาก rank ขึ้นคุณก็ต้องหาทีมหาเพื่อนสักคนสองคนซึ่งจะยังไงก็ได้ครับคุณแค่อยาก rank ขึ้นนี่หรือถ้าคุณอยากเล่นเก่งแต่การที่มี smurf มาแบกอะมันก็ทำให้เราเล่นเก่งนะเพราะว่าเราก็จะแบบจำวิธีเล่นเข้ามาไงจำว่ามันเล่นยังไงเราก็ไม่ได้แบบว่าวิ่งไปตายโง่ๆให้ smurf แบกโอ้ยอย่างนั้นมันทำไม่ได้ครับผมมันทำไม่ได้ครับ smurf เล่นเดียวในเกมมันทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนต้องช่วยกันแต่เขาจะพาเราชนะได้ง่ายเพราะว่ารู้วิธีการเล่นมาจนชำนาญแล้วไง rank สูงแล้วไงเรื่องแค่นี้ชิวๆแต่ผมแนะนำวิธีการหาเพื่อนครับผมหาตี้หาเพื่อนเล่นคน2คนกด2 3เนี่ยโอ้ยเล่นง่ายกว่าครับดีกว่าไปโซโล่แล้วก็ไปมั่ว elo นะครับถ้าเรากดกัน2คน3คนเนี่ยมันต้องมีใครสลับกันแบกบ้างครับผมไม่ใช่แบบว่าเรากดโซโล่เล่นไม่ได้3ตาติดเงี้ยก็แพ้3ตาติดแต่ถ้าเรากด2เงี้ยเราเล่นไม่ได้ทั้ง3ตาติดเพื่อนอีกคนอาจจะเล่นได้2ตาเงี้ยก็สามารถแบกเราได้ครับคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครเก่งกว่ากันนะเว้ยคือใครบางคนบางเกมเนี่ย support กันไม่เหมือนกันเนาะแต่ละตาน่ะ timing อะไรอ่ะจะเป็นมากแต่ผมก็บอกเลยว่าซื้อมาแล้วมันมีความต่างนิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆนิดเดียวเลยทุกคนคืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังไอ้ความต่างของมันอ่ะคือมันแบบมันละเอียดอ่อนในจังหวะที่บางจังหวะเว้ยมันสามารถทำได้ก็เกมไปดูกันอย่าลืมนะครับว่าเซนเซอร์มันก็ไม่ได้ดีอะไรกันเลยมันก็เหมือนกันแหละสะบัดเร็วๆเนี่ยมันไม่ร้อนนะไม่ร้อนไม่ร้อนแค่นี้เองมาครับเกม Valorant ไอการยิงบอทดีกว่าสรุปแล้วเนี่ยตอนให้เราซื้อมาเนี่ยเราก็ต้องซ้อมครับซ้อมเยอะให้คุ้มกับที่เราซื้อมาด้วยนะถ้าคิดว่าจะอัปเกรดเพื่อให้มันเล่นเก่งแต่ผมชอบ feet เมาส์ไงที่ผมอยากได้คือผมอยากได้ตัว feet เมาส์ครับ feet มันใหญ่เต็มครับผมรู้สึกว่าผมชอบ feet เต็มแล้วก็สัมผัสที่มันต่างกันไหมรูปทรงมันเหมือนกับ F1 MOBA เลยทุกคนเอ้ยเหมือนกันเลยพี่ชายรูปทรงนี่ก็คือเหมือนกันเลยเพราะว่าไอตัวนี้คือ G Pro Clone ไงพยายามก็มาเหมือน G Pro ใช่ไหมพอตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ได้เหมือนกันมันก็เลยออกมาจับได้เหมือนกันนะครับขนาดไม่มีอะไรต่างกันนะพอดูรูปทรงมันก็เหมือนกันมากเลยนะคนนะแค่ว่าไอตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าแล้วก็ feet เมาส์มันเป็น feet แบบใหญ่กว่าใช่ไหมแล้วมันก็เลยเกาะกับแผ่นรองเมาส์ดีครับผมติดแผ่นรองเมาส์ผมชอบแต่บางทีเนี่ยผมก็อาจจะไปลองซื้อ feet มาแปะดูนะครับอาจจะได้แต่มันก็แพงไงซึ่งจับมาแล้วเนี่ยถามว่าเล่นได้เลยไหมได้ครับผมเพราะว่า F1 MOBA กับตัว V3 Pro เนี่ยเหมือนกันเลยทุกคนนี่เราก็มาลองยิงกันดูนะครับผมข้อเสียสำหรับผมนะฮะก็คือแผ่นรองเมาส์ผมเป็นสีดำ <laughs> เมาส์ก็เป็นสีดำนะครับผมนี่ผมก็ลองยิงดูปึ๊บลอง ulti Jett จนกว่าจะตกดูนะครับทุกคน ถ้าเราขยับอะ ulti Jett จะโดนยากมาก เราไป Sheriff ดูไหมหันเร็วๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วทุกคน 4,000 เฮิร์ตซ์นะครับพอเข้ามาแล้วมันเป็นโปรไฟล์ Valorant เองนะทุกคนดูตรงนี้ครับเป็นโปรไฟล์ default ใช่ไหมแต่ถ้าผมกด Valorant เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นโปรไฟล์ Valorant อัตโนมัติเลยนะซึ่งคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันโดนทับไงประมาณนี้ครับทุกคนมานี่เราก็มาลองยิงดูนะเหมือนเดิมเลย feeling ก็คือเหมือนเดิมครับผมทุกคนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยครับทุกคนมันไม่ได้ต่างจากตอนใช้เมาส์ F1 MOBA นะครับก็ลองไปดูรีวิวหรือว่าคลิปไลฟ์สดผมเล่นก็ได้นะครับทุกคนคือมันก็เหมือนเดิมเลยสิ่งที่มันดีที่โปรชอบใช้ก็คือมันเป็นแบรนด์เนี่ยใครจะอยากใช้ของจีนก็แกงก็รองกองแกงกองแกงวัสดุทำด้วยอะไรก็ไม่รู้เอามาแข่งเนาะสู้ใช้ของที่ดีที่สุดที่คิดว่าดีที่สุดอะให้ชีวิตดีดีกว่าครับผมเราไม่ถ้าเป็นนักแข่งอะเราไม่ได้จะเป็นที่จะต้องประหยัดนะครับกับเงินแค่ 2-3 พันบาทที่จะเปลี่ยนจากเมาส์ 1,000 เมาส์ 5,000 อะไรเงี้ยเมาส์ 5,000 ใช้ไว้สบายใจกว่าครับผมเนาะนี่ก็ยิงบอทคนสุดท้ายมันอยู่ที่ความใจเย็นเว้ยความคมความฝึกมาเยอะแค่ไหน แต่เมาส์100ก็เล่นได้นะครับไอ้เมาส์เซนเซอร์กากเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่แบบวางเป้าเป็นนะลองไปดูต้องที่เล่น Valorant ก็ได้ฮะอุปกรณ์ gaming gear 100 บาทอ่ะมันเล่นได้ครับแต่มันจะหัน flick เร็วๆไม่ได้เราจะต้องวางเป้ารอให้ศัตรูเดินมาโดนซึ่งหลายๆคนก็ทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าเกม Valorant มันเป็นเกมวางเป้ารออยู่แล้วจะวิ่งไป flick ได้ครับเก่งไงเก่งก็จับแต่ถ้าอยากเล่นให้มันชนะ rank ขึ้นยิงหน่อยๆก็สามารถวางเป้ารอได้หรือก็จะไล่เป้าก็ได้ครับโอเคประมาณนี้ทุกคนผมไม่ได้เล่น Valorant เก่งยังอยู่ rank Diamond อยู่เลยไม่ขึ้นไปไหนสมมติว่ามีกำแพงเงี้ยเราจะรอเวลาที่ bot หรือว่าคนอ่ะเดินมาหานะคนนี่ครับเราก็จะวางเป้ารอตรงนี้ทุกคนเห็นไหมมันก็จะ peek มาหาเราเองวางเป้ารอนี่เห็นไหมเราให้เมาส์เราถ้าเราวางเป้ารอดีๆอ่ะมันสามารถยิงได้ครับเราวางเป้าระดับหัวไว้มันออกมา peek มาสูงๆหน่อยอย่างนี้ดีกว่าเราวางเป้ารอหลังกำแพงมีคนเดินมาก็ยิงยิงยิงนี่เองจำเป็นต้องแบบวิ่งไปปุ๊บ โอ้โหอันนั้นไม่น่าจะทำไม่น่าจะใช่ประมาณนี้ทุกคนผมบอกเลยว่าคุณใช้เมาส์ที่มันเซ็นเซอร์ไม่แค่นี้ก็พอแล้วแผ่นรองเมาส์ที่เล่นได้หรือแผ่นรองเมาส์อย่างที่มันมี control หรือ balance อะไรตามเรื่องของคุณ แล้วแต่คุณจะชอบอยากลองอะไรก็ซื้อครับเงินเราส่วนลิงก์ตัวนี้นะครับไอตัวที่มันราคา 1,300 1,600นะครับทิ้งไปให้นะครับส่วนของสูตรไทยเดี๋ยวก็ไปหาลิงก์ทิ้งให้อีกแล้วกันนี่ทุกคนซึ่งไอ้ bot hard เดี๋ยวผมก็ยิงไม่โดนอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนไม่ใช่ว่าผมว่ายิงโหดเลยนะผมยิงไม่โดนนะครับทุกคนเนี่ยครับแต่เมาส์นี่เปลี่ยนชีวิตผมอย่างหนึ่งก็คือไอ้เมาส์ตัวเก่าเนี่ยมันอยู่กับโต๊ะที่มันหักโต๊ะผมมันเอียงครับทุกคนมันแตกมันทำให้เวลา flick ขวาเนี่ยเมาส์มันจะลอยครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์มันจะหยุดการขยับไปขวาเลยนะครับทุกคนซึ่งไอ้ตัวนี้ไม่เป็นนะครับผมมันเกาะได้ดีกว่าเพราะว่าเมาส์มันแพงกว่านะครับมันไม่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะหมายถึงว่าเมาส์มันลอยนะครับผมการจับเนี่ยมันก็เหมือนกันแต่บางครั้งอะเวลาผมสะบัดไปขวา F1 Mobile ผมสะบัดไปขวาครับมันรู้ว่ามันลอยครับทุกคนมันลอยแบบมันลอยแบบเนี้ยสะบัดอยู่แล้วมันก็ลอยแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันลอยนิดหนึ่งครับทำให้ผมเสียจังหวะนะซึ่งไอ้เจ้า V3 Pro เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะผมไม่เสียจังหวะเลยนะส่วนเรื่อง flick คมๆนี่ก็ยังทำไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปฝึกใน Aim Lab อีกสักพักเลยส่วนเรื่อง sens เนี่ยเล่นตามนักแข่งที่ชอบได้เลยฮะอยากเป็นแบบใครก็ลองจัดดูฮะไม่ไหวก็หาคนใหม่ไม่ได้มาแนะนำกันเลยหรอกอ่ะโอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับเมาส์ Viper V3 Pro นะครับที่คนถามกันเข้ามานะครับว่าเพิ่งได้มาเมื่อวานเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าใช้ไป1สัปดาห์แล้วเนี่ยมันจะยิงคมขึ้นไหมแบบว่าสามารถพาผมไป Ascendant ได้หรือเปล่าเพราะผมก็ยังไม่เคยไป Ascendant นะครับผู้ชมก็สามารถดูได้นะทุกคนนะนี่เมาส์ Viper V3 Pro ใหญ่มากฟีดแบบเต็มเลยเหมือนให้เหมือนโกรธใครมาก็เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคนสำหรับนี้เนี่ยบ๊ายบายนะครับเย้ไง very good อุ้ยจริงถ้าใครอยากดูรีวิวเนี่ยก็ลองไปหาดูรีวิวเมาส์ได้สำหรับผมเนี่ยเอามาใช้ใน Valorant ไงซึ่งใครอยากตามดูว่ามันสามารถใช้ขึ้นพาขึ้นเอ็นได้จริงไหมเอาจริงๆแค่อุปกรณ์มันทำไม่ได้ครับมันต้องหาเพื่อนร่วมทีมขอย้ำคำเดิมเลยก็รอดูได้เลยครับว่าผมจะสามารถขึ้น Ascendant ได้หรือเปล่ากับเมาส์ Viper V3 Pro ตัวนี้มาครับผมหน้าบ๊ายบายเอ้านี่ว่าบ๊ายบายเอาตรงนี้ด้วยบ๊ายบาย
อุ้ยล่วงนี่มาแล้วทุกคนเอ้าแล้วก็จะมี dongle 8K 4K ไม่เอาแล้วนี่สายคู่มือไม่เอาปิดนี่ทุกคน มีนี่ด้วยทุกคนนี่มีของดี DRX ใช่ไหม DRX มีของ DRX นะครับผมแล้วก็มีของ EDG Gaming นะครับผม